ไอ้ดีพี่เนาะนี่มาเก็บบักม่วงหนอยเนาะบักม่วงเก็บบักมม่วงไปเห็ดหยางอีกคิวลงลงแทนเก็บเอาลูกอยู่สวนไม่เฒามีทั้งมงม่วงกระซอมมงม่วงไข่ กับมงม่วงต้นเามานื่อคืนีนลมมาแห,งแหง้งๆมันก็เลยล่นโอ้โหเออเอาลง,ลงคันปรงลงเลยอันมันที่แตกมวงนที่แตกโอ้คันเอาลงแห้งๆแ,แล้วแตกแล้วคอยปรงลง เอาเก็บไปไหมมันนี้พวกเราสิไปเห็ดฝักม่วงแผ่นเนาะเถ่าอีกคิวกระตาใหญ่กเจาของ สิเห็นบ่หมองมอง,มองทางหลังเจ้าหันอีคิวพุ่นพุพ่นทางหลังทางหลังข้าง,ง,งขวาเออหันไคหาเออหันไปอีกพุ่นพุพ่นทั้งนะทางซ้า,าย ได้ลายแล้ล,แลูกไายใส่ดูบังดูบังดูโอ้มังม่วงยังนี่มม่วงกับบุ้ง <laughs> มังม่วงกับบุ้งมังม่วงกับซอเอาไปใส่กระตาอเอาเออเอาลงกระตาเลยเราหูจักวิธีได้เราบอกว่าถาบถิ่มล้งแห้งแหละมันสีบวบมันสีซ้ำแล้วคอยปง้งแล้ววะ แม่สอนโอ้ยเออ้าเบิ่งเดอเบิ่งเดอมันหกไม่งอดได้เพื่อนให้แม่ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนผนสเก็บเองหันได้หาหมาบังใหญ่ฮันฮันเออเดี๋ยวคือไปหาเห็ดเนาะพี่เนาะฝนตกเด้อสิพาไปหาเห็ด จบไปเอ้ยเมื่อคืนนี่ฝนอาว่าฝนที่ตกกับโบโตกเนาะคิวลมผัดแห้งแห้งฝ้าแม่ฝ้าเหลือมโหป้าตวหันมังอะไรท่าอีกคิวเอออ้าว สวนมเมถาเนาะสวนยางผ่นสวนหมักม่วงิ่นวิธีวัดการดำรงชีวิตชน,นบทบ้านเฮาก็เป็นแบบนี้ละพี่น้องอยู่กับธรรมชาติยามเศร้าเนาะกัญญางมาสวนเผ่นนี่แหละเบรม,มลักเด้อมาเก็บเอาผ่นฝากสวนไว้น้ำเน,ะนาะนี่ละเบิ่งอเด้อผ่นมาอยากได้ยังหมักมีหมักม่วงอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนแคมทางใหญ่ได้ ซีเมนอุบอิบเนาะอยู่พุ่นเนาะแม่อดเช้าเมื่อยได้แม่อดเมื่อยละกกที่สองเนาะมาต่อกกที่สองมังม่วงไข่เป็นต้นไงเนาะฝนลงมาแล้วก็ลน่นอันนี้ก็ซิบโบเ็นมาอันนี้ล่นลงแล้วเนาะ เก็บดิแล้วคิวเราเก็บกองไว้ละอไเดี้คิวนี่นี่นี่คิวเออนี่มากนี่ตัวพี่ตัวพี่ตัวพี่นี่เออมองไข่หน่อยใหญ่ๆพี่น้องเป็นไฮคิว เมื่อสภาพเมือเม่อยบอบอเมือ่อยบอเมื่อยแเราอยากนี่ชื่ขอลาไปก่อนเดออ้อ,ดอ,อขอบใจที่ติดตามลาไปก่อนเด้อเมื่อเห็ดบางม่วงแผ่นก่อนเนาะขอบใจที่ติดตามบายบาย